จะถ่ายทำ คลิปวิดีโอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนได้ชมกันนะครับ โทรศัพท์ก็ไม่ชัดนะครับ พิมพ์เศียรใหญ่นะครับ แท้เลยนะครับ ผมจะจับยกขึ้นมาให้ดู นะครับ ใส่กรอบมันก็มองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ชมก่อนดูก่อน นะครับผมจะพลิกด้านหลังให้ดู ยัน ด้านหลังเป็นยันห้า นะครับ ถ้าสนใจหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ไม่ว่าขุนแผนทุกอย่างนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์ก่อนๆผมบอกไปมัน ซิมโทรศัพท์มันตัดไปนะครับคงจะ ไม่ได้โทรกันนะครับ ทีนี้จะเป็นซิมใหม่นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ทำไลน์เข้ามาได้เลยนะถามเข้ามาเลยนะครับจะได้ถ่ายรูปพระให้ดู สวยๆกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า สาม หนึ่ง นะครับเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า สาม หนึ่ง นะครับเป็นเบอร์โทรนะครับ โทรปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ ไอ้เบอร์ที่ลงไปนั้น ถ้าโทรเบอร์นั้นไม่ติดก็ ทำลายเข้ามาเลยนะครับทำเป็นไลน์เข้ามานะครับ ทำเป็นไลน์เข้ามาแล้วก็ โทรคุยได้เลยนะครับ ฝากข้อความเข้ามาเดี๋ยวจะ โทรหาผมโทรหาเองก็ได้นะครับ โทรคุยกันนะครับถ้า สนใจนะครับถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไป ดูกันก่อนนะครับ สวยงามจริงๆนะครับนี่ เศียรเล็กก็มีนะครับ เศียรใหญ่ก็มีแต่เศียรเล็กผมไม่ได้ถ่าย ถ่ายเศียรใหญ่ เพราะมันมีแต่องค์ใส่กรอบทุกองค์นะครับ ครับขอบคุณครับ